สวัสดีครับพบกับรายการคนไทยดวงใจสีเขียวเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหญิงแกร่งท่านหนึ่งที่มีการบริหารจัดการกับป่าต้นน้ำให้กลายเป็นพื้นที่ปลอดการเผาลดปัญหาหมอกควันจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
เสียงจากธรรมชาติเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สะท้อนว่าป่ามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ป่าช่วยสร้างออกซิเจนให้เราได้หายใจ ช่วยทำให้มีฝน มีน้ำบริสุทธิ์ให้เราได้กิน ได้ใช้ สร้างที่พักอาศัยให้เราอยู่ สร้างแหล่งอาหารให้เราได้ดำรงชีวิต บ้านดอนมูล ตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน เป็นหนึ่งพื้นที่ที่เมื่อก่อนประสบปัญหากับภาวะแห้งแล้ง ไม่มีน้ำ ไม่มีผลผลิตทางการเกษตร แต่ปัจจุบันนี้ที่นี่สามารถบริหารจัดการพื้นที่ป่าต้นน้ำและป่าชุมชน ให้เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าใช้สอย โดยมีผู้นำที่เข้มแข็งนามว่า อรุณพร นุป่า
อ่าเมื่อปีสี่สองหรือว่าปีสี่สองนะเจ้าที่นี่น้ำเนาะอ่าจะขาดแคลนนะเจ้าน้ำบ่มีเขาจะเปิดอ่าประปาหมู่บ้านเนี่ยนะเจ้าจะเปิดเป็นเวลา
แต่ก่อนผู้สูงอายุนี่ชอบทำไร่เลื่อนลอยนะคะเนาะทำไร่แบบเป็นรักเป็นแรงทำไร่เลื่อนลอย แล้วก็ทำให้บ้านน้ำแห้งป่าบะเขียวขจีค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นมันเป็นเป็นช่วงที่เกิดภาวะแห้งแล้งนะเกิดป่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยถูกทำลายโดยการเอาไม้ไปทำสัมปทานบ้างตัดไปขายบ้าง
อ่าพอดีนะเจ้ามูลที่รักไทยเข้ามาอ่าโครงการเปิ้นคือโครงการอนุอนุรักษ์ป่าต้นน้ำเนาะเจ้าเนาะอันนี้เปิ้นเข้ามาปีสี่สองนะเจ้าอ่าเปิ้นฮื้อเจ้าบ้านเนี่ยไปดูงานที่ห้วยฮ่องไคร้เนาะที่ฮั่นจะมีอย่างครบวงจรหมดมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เปิ้นมาเล่าให้ฟังว่าป่าเปิ้นน่ะแต่ก่อนนี่เป็นป่าแล้งดินเลวซึ่งเป็นดินลูกรังนะเจ้าซึ่งมาเปรียบเทียบกับของเฮาเนี่ยของเฮามาถึงขั้นนั้นแล้วอย่างห้วยฮ่องไคร้ถึงทำได้เฮาก็เลยเอามาประยุกต์ใจกับป่าของเฮานะเจ้า เฮาก็เลยมาประชุมกันโดยเอาแกนนำ ในหมู่บ้านคือจะมีบ้านเฮามีอยู่เก้าเก้าฝ่ายนะเจ้าคณะกรรมการเอามาอู้กันตรงนี้เรามีกิจกรรมคือคือทำแนวกันไฟเนาะ ที่ป่าห้วยไผ่นี่ประมาณอยู่ห้ากิโลเมตรเนาะแนวกันไฟทั้งหมดนะเจ้า ป่าห้วยไผ่เราจะทำอยู่สองรอบสองรอบนะเจ้าสองชั้นเนาะ คือเรากันว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยเอาไฟบ่าบ่าได้เนาะมันก็จะมาเจอชั้นที่สองเขาจะทำเป็นสองสองชั้นนะเจ้าโดย พ่อหลวงบ้าน คณะกรรมการแล้วก็ คนในชุมชนนะเจ้าร่วมกันทำตึงเด็กตึงละอ่อนตึงผู้ใหญ่เนาะร่วมกันทำนะเจ้า
จากความร่วมมือกันระหว่างผู้นำหมู่บ้าน ชาวบ้าน ครู และเยาวชน ที่อยากเห็นป่ายังคงอยู่เป็นแหล่งน้ำ แหล่งอาหาร และแหล่งที่อยู่อาศัย ให้กับลูกหลานรุ่นต่อไป ส่งผลให้ชาวบ้านหันมาร่วมแรงร่วมมือกันอนุรักษ์ป่าป้องกัน ให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังไฟป่าไม่ให้เกิดขึ้น
ที่ชาวบ้านอาจจะเข้าใจผิดนะเจ้าว่าถ้าเผาป่าแล้วเห็ดจะมาเนาะ ผักหวานจะโป่งเนาะ มดแดงก็จะมานี่เนาะ ตอนนี้มันแบบบาใจอย่างนั้นนะเจ้าเราต้องเปลี่ยนแนวความคิดเปิ้ลเนาะ ถ้าไฟมาเนี่ยป่าหมดนะเจ้า มาเหลืออย่างแม้แต่ความหลากหลาย ในในผืนป่า สัตว์ต่างๆก็จะหนีไปหมดหรือตายไปโดยไฟคลอกเนาะ ตรงนี้เขาเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะเจ้า จากที่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยมาพึ่งพิงป่าเยอะลงไป เราไปดูที่ห้วยฮ่องไคเนาะมีการเลี้ยงสัตว์มีการปลูกผักนี่นะเจ้า เราก็เลยเอา เอาความรู้ตรงนั้นน่ะมาประยุกต์ใช้กับชุมชนหมายถึงว่า ปลูกผักขายปลูกผักปลอดสารขาย เอามาขายเหลือกินเอาไปขายเนาะแล้วก็เก็บของป่าบ้างเอาไปขายอ่ะเจ้า มันมันเป็น มันเป็นที่ว่าเขาจะลดการพึ่งพิงป่า เกินไปอย่าง เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นฤดูทำนา รอน้ำฝน ฤดูใส่ ทำไร่ก็รอน้ำฝนณปัจจุบันเนี่ย ลำสวนลำไยสวนมะม่วงเนาะสามารถที่จะเอาน้ำ สูบน้ำขึ้นไปใช้ได้อะเจ้า ชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นเนาะ จาก เพราะว่าเราได้ทำการเกษตร ได้ขายของอาชีพการเกษตรเนี่ย คือตลอดปี ทำให้เรามีรายได้ตลอดปี ก็มีอาชีพมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คนไทยดวงใจสีเขียว สารคดีเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชิดชูเกียรติ บุคคลและชุมชนตัวอย่างที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับทรัพยากรของประเทศชาติอย่างยั่งยืน ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
คนไทยดวงใจสีเขียวเจ้า
การสร้างความร่วมมือในชุมชน ด้านการบริหารจัดการพื้นที่ป่าต้นน้ำและป่าชุมชน โดยมีแนวคิดให้ทุกครัวเรือนมีส่วนร่วม เพื่อให้ป่าชุมชนขยายกว้างมากขึ้นครับ
วัดพระธาตุแอ้ว ตำบลบ้านป่วง อำเภอทุ่งหัวช้าง เป็นวัดที่มีธรรมชาติที่สวยงามอยู่ล้อมรอบ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในละแวกนี้ เป็นสถานที่ที่ผู้คนในหมู่บ้านจะร่วมใจกันปณิธานว่า จะรักษาผืนป่าแห่งบ้านดอนมูลนี้ สืบทอดจากบรรพบุรุษไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน
เรื่องป่านี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่งบรรพบุรุษของเราเนี่ย สั่งสมไว้นะเจ้า เพื่อเก็บไว้ เพื่อลูกหลาน พอเข้าป่าจะเห็นเข้ามามันจะเย็นสบายเนาะ เย็น มีอากาศที่บริสุทธิ์เราก็น่าจะเอาตรงนี้คิดว่านะป้าคิดว่า เอาผืนแผ่นดินตรงเนี้ยไว้เป็นออกซิเจนของ ของหมู่บ้านดอนมูล ซึ่งป้าเคยไปอบรมอย่างที่อื่นเนี่ยก็เคยได้ความรู้มาก็เอามาบอกให้ชาวบ้าน เขาจะทำกิจกรรม คือเอาเอาต้นไม้มาปลูกป่าแล้วก็ทำเป็นรูปธรรมคณะกรรมการที่เข้มแข็ง เพราะว่าเราจะมี การสำรวจป่าเดินสำรวจป่าก็คือ เราจะมีทำแนวกันไฟก็คือช่วง ธันวาเนาะ ธันวาถึงเมษา ธันวามกรากุมภามีนาเมษาห้าเดือนนี่เราจะทำแนวกันไฟเราจะสำรวจป่า
เราพยายามสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าอนุรักษ์อยู่ตัวนี้โดยการสร้างฝายหินก่อ ฝายหินก่อตัวนี้เราสร้างอยู่ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดลูก แล้วก็มีการออกตรวจ บริเวณป่าอนุรักษ์ ตรวจตามแนวกันไฟในเรื่องของอาจจะมี บุคคลภายนอกนะครับที่อาจจะมาแอบ ตัดไม้บ้างนะครับเราก็จะมีเวรยามกันอยู่ สิ่งหนึ่งที่ผู้นำเราพยายามทำกันอยู่ ก็คือในเรื่องของการใช้คน ที่มีจิตอาสาเนี่ยเป็นตัวชักจูง เพิ่ม คนมีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้น โดยใช้ กิจกรรมนั้นๆเข้ามามีส่วนร่วม ถ้ามีกิจกรรมร่วมกันแล้วนะครับเราก็อาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของจิตอาสาเพิ่มมา ให้แต่ละคนครับ ก็มีเป้าหมายไว้ว่าตอนนี้ชุมชนเรามีทั้งหมดเจ็ดร้อย กว่าคนอย่างน้อยก็อยากจะให้มีจิตอาสาเพิ่มขึ้นทุกปี อย่างน้อยปีละสิบคนครับ โดยใช้กิจกรรม เป็นตัวดึง
ก็คือว่าดีนะภูมิใจที่ได้มาที่ว่าเราได้ดูแลป่า ป่านี้ทำมาไม่ใช่ แค่รุ่นของเราทำมาก่อนแล้วทำมาก่อนรักษาพอเราเรามาอยู่จุดของผู้นำจุดจิตอาสาของเราเราก็เออทำไป อย่างน้อยก็มีลูกมีหลานของเราอยู่ เพื่อจะได้เห็นป่าที่มันสมบูรณ์
เยาวชนรักน้ำลี้เป็นส่วนสำคัญที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ต่อจากเธอ เธอมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะบ่มเพาะพวกเขาเหล่านั้นได้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่า โดยกิจกรรมต่างๆที่ป่าแห่งนี้จะส่งผลให้พวกเขาได้รู้จักความเป็นจิตอาสาและมีความตั้งใจที่จะอนุรักษ์หวงแหนธรรมชาติให้ป่าผืนนี้อยู่กับพวกเขาตลอดไป
ชุมชนเขามีกิจกรรมอย่างเช่นการปลูกต้นไม้เราก็จะเอานักเรียนมาร่วมด้วยการทำแนวกันไฟอย่างเงี้ยค่ะโรงเรียนก็จะร่วมกับชุมชนคือ ลึกๆก็คือต้องการให้เขานักเรียนเขารู้ถึงเห็นถึงคุณค่าของป่าไม้สำนึกในคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ชุมชนของเรามีอยู่เนี่ยค่ะไม่ให้มันถูกทำลายไปให้เขามีจิตสำนึกในการเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านป่าไม้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่เรามาร่วมกิจกรรมณตรงนี้นะก็คงจะ ปลูกฝังอยู่ในหัวใจของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีเยาวชนรักน้ำลี้นะเจ้าซึ่งหลายรุ่นละสองสามรุ่นละ ป้าคิดว่าเปิ้นจะเอาเปิ้นอะมาถึงแม้เปิ้นจะไปทำงานที่ไหนก็จ้างอาจจะมีอ่า ป้าคิดนะ อาจจะช่วยอย่างก็ได้คือมาช่วยกับชุมชนนี้นะเจ้า มันนักกันน้อยอาจจะไปโฆษณาอาจจะไปอู้ต่ออย่างนี้ ป้าป้าคิดจะเอี้ยเจ้า
ความภาคภูมิใจนะเจ้าที่ได้ต่อรุ่นของพี่ต่อยมาเนาะคือหนึ่ง คือว่าเฮาเนี่ยมีส่วนร่วมของกิจกรรมของในชุมชนเจ้าสองคือว่าทำให้ป่าของเฮาเนี่ยเจริญอุดมสมบูรณ์โดยที่ว่า บอกคนต่างนอกจะได้มาบ่ได้มาทำลายแล้วก็เฮาก็ร่วมกับชุมชนชาวบ้านนะเจ้า อันในการอนุรักษ์แล้วก็อยากให้น้องๆรุ่นต่อๆไปบอกว่าจะลูกหรือว่าจะหลานหรือว่าจะหลานต่อไปค่ะรุ่นรุ่นรุ่นต่อไปก็อยากให้ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็ช่วยกันมาดูแลตรงนี้ค่ะเพราะว่าเมื่อมันสูญหายไปไหนคือว่าถ้าว่าสิบเอ็ดหมู่บ้านบ้านดอนมูลจะต้องเป็นที่ป่าชุมชนที่เขียวขจีตลอดไปเจ้า
คนไทยดวงใจสีเขียว สารคดีเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เชิดชูเกียรติ บุคคลและชุมชนตัวอย่างที่มุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับทรัพยากรของประเทศชาติอย่างยั่งยืน ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
คนไทยดวงใจสีเขียวเจ้า
นอกจากป้าอรุณพรจะเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนในการจัดทำป่าชุมชนต้นแบบแล้ว คุณป้าอรุณพรยังเป็นแบบอย่างให้กับสมาชิกในชุมชน ในการปรับวิถีการเกษตรให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
เล้าสุกรขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านดอนมูล เป็นแหล่งรายได้หลักของป้าอรุณพรและคนในครอบครัว ซึ่งนอกจากสุกรของเธอจะทำรายได้ให้กับเธอแล้ว มูลของสุกรเหล่านี้ก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้กับชุมชนใกล้เคียงได้อีกด้วย
ไบโอแก๊สนี่ ป้ามีฟาร์มหมูเนาะ เลี้ยงห้าร้อยถึงหกร้อยตัวบ่อแก๊สอ่าร้อยคิว ซึ่งตรงเนี้ย มันมันมีเยอะเกิน ที่ฟาร์มหมูป้าจะใช้อ่า น้ำมันปั่นเครื่องใช้แก๊สผสมน้ำมันเนาะ แก๊สเหลือ ชุมชนที่อ่าไม่ใช่ชุมชนเนาะสวนใกล้เคียงนะเจ้าสวนใกล้เคียงนั่นก็จะเอา เอาแก๊สไปใช้
คือคือการจ้างคนงานแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่กันเพราะว่าสมัยนี้มันเจริญแล้ว คือมีไฟฟ้าใช้ มีแก๊สหุงต้มมีอะไรแสงสว่างเพียงพออะไรมีโทรศัพท์อะไรสามารถชาร์จได้ ตอนนี้เขาเราจ้างเขามามันไม่มีเขาก็ย้ายเดี๋ยวก็หนีเดี๋ยวก็หนีนะพอดีเราก็ อาศัยฟาร์มหมูนะครับเอาแก๊สต่อจากจากฟาร์มหมูขึ้นมาประมาณสามร้อยเมตรใช้ท่อ พี อี พี อี นี่ก็ ประมาณเม็ดละห้าบาท ก็ต่อมา ก็สามารถที่มาใช้หุงต้มได้ใช้ปั่นไฟได้ใช้ฟัดปั่นในเครื่อง ปั๊มน้ำได้สามารถลด ปุ๋ยเคมีอะไรได้ลงอย่างดี นะครับช่วยเป็นช่วยได้อย่างดีมากเลย แล้วก็มันลดรายจ่ายเกี่ยวกับสมมติว่าหนอต้มหนอเนี่ยเราทำสวนไผ่นะ เราต้มหนอเนี่ยต้มทั้งคืนทั้งวันอะไรเนี่ย ไม่ต้องเสียเงิน
ประกาศนียบัตรจำนวนมากที่เธอได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเธอคือหนึ่งกำลังแรงกายและความไม่ย่อท้อที่จะดูแลรักษาผืนป่าให้ยังคงอยู่กับชุมชน ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลสตรีดีเด่นด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ผมก็เห็นว่าพี่อรุณพรนุปาเนี่ย มีความเป็นจิตอาสา นะครับจิตอาสาเรื่องของดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ป่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษา เรื่องของน้ำนะครับพี่อรุณพรเนี่ย ถึงแม้พี่อรุณพรจะเป็นผู้หญิงแต่ใจพี่อรุณพรก็สู้ บางครั้งแรงไม่มี ก็ ก็ พาพาพาแกนนำของสตรีเนี่ย มาทำอาหารให้ชาวบ้านมาทำอาหารให้ผู้ชาย นะครับสิ่งสิ่งสิ่งที่พี่อดุลพรทำแล้วก็จะทำ พี่อดุลพรไม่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 ท้อไม่ถอย
ก็ก็ดีใจภูมิใจเจ้า ที่ที่เปิ้นคัดเลือกเราไปเนาะ ภูมิใจมากเลยเจ้า คือเป็นกำลังอกกำลังใจเราเนาะ โอ้ยเราอยู่ตั้งตั้งหัวจ้างนี่เนาะ เออมีเป็นคนคนหนึ่งอาจจะเป็นแค่แสงหิ่งห้อยเนาะเราก็ขอให้แบบ ตลอดชีวิตนี้ป้าคงจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อม จนจนจนหมดลมหายใจเนาะ บ่ฮู้ว่าวันใดบ่ฮู้ ตั้งแต่นี้ไปตั้งปฏิญาณไว้แล้วว่า ชีวิตนี้นะเจ้าเรื่องทำเรื่องสิ่งแวดล้อมจะมาก่อนนะเจ้า
ตอนนี้พี่อรุณพรนุปานะครับถือว่าเป็น กำลังสำคัญของหมู่บ้านท่านหนึ่งนะครับที่ได้มามีส่วนร่วม ในการพัฒนาหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของสาธารณสุข และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งพี่อรุณพรมีส่วนร่วมก็คือเรื่องของป่า ในการอนุรักษ์ป่า กิจกรรมทุกครั้งพี่อรุณพรก็จะเป็นแกนนำด้าน ด้านสตรี สนับสนุนการทำงานในชุมชนในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีน้อยคนนะครับที่จะ มีบุคคลอย่างนี้ในชุมชนซึ่ง ทำงานโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ทำงานเพื่อที่จะเห็น ความสุขของคนอื่น ไม่ว่าจะด้านสุขภาพด้านสิ่งแวดล้อม พี่อรุณพรมีจิตอาสาถือว่า มากที่สุด คนหนึ่งในชุมชนของเรา
คือหนูอยากขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ แล้วก็หนูก็จะโตขึ้นหนูก็จะมาเป็นแบบอย่างเหมือนพวกป้าๆเขาค่ะ
ฮะถ้าว่าป่าเนี่ยอยู่ เฮาก็ยังอยู่อยู่ แต่ว่าถ้าป่าบ่อยู่เนี่ย เฮาจะเฮาก็ไปก่อนป่ากะเนี่ยเจ้ามันเป็นอย่างที่ ที่คือคือคำจำกัดความที่ยากมากเนาะ มันมีประโยชน์มากมายมหาศาล ถ้าป่ามี เฮาอยู่อย่างสบายถ้าป่ามีเฮาตายก่อนป่าเจ้า
รางวัลไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ แต่เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าเธอจะยังคงปฏิบัติตนเป็นคนดวงใจสีเขียว ที่อนุรักษ์ พัฒนาและรักษาสิ่งแวดล้อมต่อไปในภายภาคหน้าครับ วันนี้รายการคนไทยดวงใจสีเขียวหมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ